เอาให้ยายเราไว้ไว้กินครับเพื่อนๆครับเราเราบ่มีครอบครัวเนาะ
แม่น
บ่
อยู่คนเดียว
อืมยายอยู่คนเดียวเนาะ
เออเฮานี่
อืมอืมอืม
เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะตายแล้ว
อืม
ปลาของอันนั้นนั่นแหละปลาของไพวันนั่นแหละนี่
แม่แม่เฒ่าน่ะบนนาเช
อืมอืมอืม
ปลาของไพวัน
อืม
ป่าเฮานี่
แต่ว่าเราบ่มีบ่มีบ่มีลูกบ่
เอ้ยแม่มัน อืม
ก็มีอยู่ลูกแต่ผมไม่ได้อยู่กับลูก
โอ้อยู่อยู่ผู้เดียว
เออตายแล้ว
อืมอืมอืม
ว่าโน่
ลูกลูกกกขันตายแล้ว
โอ้ ก็พ่อได้เนาะพ่อได้พ่อได้อันอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองไปเนาะ
đâu đâu là ta bao dạ
อืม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 
เข้าอ่ะยาก
อืม
เอื้อนน่ะจะด่า
อืม อืมอืมอืม
ตะบนออนไลน์
อืม
ป้าเนี่ยนี่ของในป้าเขา
เออเกลือดิ เกลือเกลือดิให้พ่อบ้านมีเกลือบ่
บ่บ่มีมันเลย
อ๋อมีแต่นี่บ่โอ้เท่าไดนี่
สาวห้า
เออชาวห้า
อันเฮาน้ำ
ตอนนั้นชาวชาวห้าสิบ
ห้าสิบ
อืมอืมอืมกะราคาเดียวกันทุกหม่องเนาะดีเนาะ
แม่นราคาเดียวกัน
เอาตู้ลูกละไกลลูกละ แม่
เสียดายขนมมีบ่หลายอย่างเนาะโอ้ยน้องก็สารหายได้หน่อย
ไม่เอา
หมด
กินขนม
จุดประกันเนาะ ต่อยกขึ้นเนาะ เอานม เอานมเป็นแสนแสนห้า
นายจะนายเจอลูกโบค่อยนะ
อ่า
อืม
โอ้ย
เนาะเสียดายเนาะโอ้ขนม ขนมมีหลายอย่างนะคักแล้วเนาะ
เอาเอาในป่า
บ่เฮาเฮาคุยกับไผวันแล้วว่าว่าขนมเพิ่นนี่
ใช่พระ
เพิ่นน่ะมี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 บ่ไผก็ว่ามีขายก็โอเคโอเคมีขายก็
เออแต่ก่อนสิเบิดนั่นแหละแต่ก่อน
ว่ามีอยู่หัน
มีขายเฮาก็อยากมาซื้อแบบว่า
เห็นเฮาเว้ากับกับเจ้าแต่แต่บ้านเฮาว่ามีอยู่หัน
มา อืมอืม
แต่ก่อนเบิดแต่ก่อน
ขายแต่ว่ายันหมด
อืมอืมด่านเบิดเนาะ
นี่น่ะเฮาก็บ่บ่ฮู้แล้ว
เฮาก็นึกว่าอ่า อ่าเพิ่นไปไปง่ายมาง่ายเนาะขายของก็ยากเนาะ
อืม
เพื่อเฮาสิขามเซ่ไปอีกเนาะขามเซ่ไปซื้อของมาขายเนาะ
อืมไปเสร็จตัวนั้นแหละมันอยาก
อืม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 
เดี๋ยวนี้มันน้ำมันน้ำลงแล้วน้ำมัน
นะครับ อืม
บ่ได้แห้งเข้าไปได้แล้วยามนี้
ถ้ามันแห้งมันก็ไปได้
เออ
อืมอืม
เออเอาไปจ้าเอามา
โอ้ยเนาะ
จ้าเราเลย
บรรยากาศครับเด็กๆเด็กๆก็ได้กินแต่ลูกอมเนาะโอกาสหน้าเด้อบอกเขาเด้อโอกาสหน้าเข้ามาเขาสิเอาขนมมาฝากเด้อ
เราเราแล้วทำอะไรมั่งโอจาละแกเสียนะ ทุกเดินปะปะไหน
<laughs>
แต่มาราเจาะเลยโอจาแกเสีย
ở là đâu krong
เมื่อเช้านี่ก็แจกอยู่อยู่บ้านพูน
เริ่มอันเดิมเริ่มอันออน
เออ
ออนตังวินเลย
เออเมื่อวานนี่แจกอยู่บ้านปะลื่นเนาะ ปะลื่นเนี่ยเนาะ
krong giao này
ไปเล่น
อืม
cái ờ
อืม <laughs> เด็กหน่อย
giao.
กินแต่ลูกอมเนาะ บรรยากาศก็คือก็คือถ้าถ้าแม้นเราไปซื้อของมาขายเรากับ ไปไกลเนาะเป็นเป็นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหน่อยเนาะ
โอ้กลัวแหละกลัวชั่วโมง
เขาไปใช่ เขาไปเขาไปเซโปนคุณบอก
อ่าเซโปน
อืมเชโปนมัน
ไปทางนี้
มันไกลกว่า
ทางทางเกี่ยว
ทางนี้ไกลกว่าทางทางเข้าเมืองบ่
เออไกลกลัวทางนี้แหละ
อ่าไกลกว่าทางทางนี้ทางนี้ไกลๆทางเขาเมือง
มันเป็นภูเขาเนาะ
ทางนี้ก็ทางชื่อ
แต่ว่าทางนี้มันเล่นเพียง
อืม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  ทางนี้มันทางทางดินเพียง
เออทางเล่นเพียงบ่ได้ภูบ่ได้ผา
อืมอืมอืมโอ้เนาะ บรรยากาศเนาะ ใครได้ยังมีขนมให้ให้ให้ซื้อ ใครได้ยังมีหน่อยเนาะ อืม เบิดแล้วเนาะโมมี่แล้วเนาะ
ยังน้อยยังบ่หลาย
Nhà ăn đồ bà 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 bà
ก็น่ะ
cái
โอ้มันบ่หลายเด็กหน่อยมันก็สิบ่พอกันเนาะ
tao đâu lơ đâu
มันก็สิบ่พอกันเนาะ
บ่พออีกหน่อย
มันถ้าให้บ่พอกันก็ ญาติมันเสียใจเนาะ
แม่
ญาติเด็กหน่อยเสียใจ
ใจ
Vàn tại mà có
อืม แต่ว่าขนมนั่นขายได้ได้น่ะนะ
phần của
ตอนละพัน
ไวๆสิเอาบ่ไวๆบ่
อันไหน
ไวๆกินเนี่ยนะ
ไม่ไม่ฮอได้ได้ฮอละ
อืมมีกลัว
มีไว้พี่
อืม
Vài vài à cháu cháu con mới có tới kết gì ba kết
เบิ่งเนาะ โอ้อันนี้นั่นโอ้มีใบไว้พร้อม
ไวๆ
โอ้นี่มันมันมีมีลายบ่ของเรานะ
ได้ยังเลย
อืม
โอ้ ลั่งละได้ใด อ่าย่างย่างเบิดบ่นี่นะ
อ่ายังเบิดนี่
ยังหมด
ลั่งเท่าไรนี่
เจ๊มูมูมู
มูมูมูชนะไปเองเนี่ย
นับซะเนาะเออ
เราไปเอง
ห่อเลย ห่ออันก็สามพัน
เอาละสามพันคือของเจ้า
เออแม่นแหละ ไปสิห่ออันสามพันนั่นน่ะเนาะอันนี้แล้วคือ
มันสิมันมันสิพ่อเด็กหน่อยบ่ล่ะ
ว่าเสเนี่ยทำไมเสชนะไป
เรือ ตรังเลย
เอานับไว้เอานับนับก่อนเนาะ
เออมันมัน
มันมีมันมันมีจักห่อ
นับเบิ่งดูมันอ่า ส่วนมากมันสิมีเอ่อ
ของไทยได้บ่
บ่แม่นของไทย
ของของของจีนบ่
อืม
ของไทยนะ
แม่นบ่
อันนี้ภาษาไทยเห็นบ่
เออของไทยแล้วเนี่ย
โอ้มันคือมีตัวจีนนำซะดอก
เป็น
โอ
ของเวียด้
จับไว้เรา
มันสิ เซาส่วนมากก็เซาสี่สามสิบสองกะเดี๋ยวเด้อครับสินับให้เด้อ
เออต้องต้องนับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เป็นจะรู้
สามสิบ
อืมสามสิบ
อืม
สามสิบเป็นเงินเท่าใด
สามสิบห่อละสามพันก็เป็นหกสิบบ่
เก้าสิบ
เก้าสิบบ่เออแม่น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 เก้าสิบเก้าสิบพันกีบ
สิบ อืม
ตัวนี้สามสิบเด้ตัวนี้สามสิบแถวนี้สามสิบ
อืม
แถวสิบแถวสิบเด้
เก้าสิบเด็กหน่อยมันสิพ่อเด็กหน่อยบ่ล่ะ มันจะค้นเด็กหน่อยบาทหนึ่ง
เรือตัวเด็กกันยัง
เอาตัวนี้เอาซื้อตัวนี้ เอาตัวนี้ ยันบ่พอเนาะ
มันสิพ่ออยู่บ่พ่อหน่ะ
แต่จักแล้วเอาไปยายก่อน
เออ ถามว่าพ่อเขา พ่ออยู่บ่ เออเขาสิเขาสิแจกแจกกันนี่เขาสิให้พ่อบ้านแจกดี
เออแจก
แล้วแต่ไปพุ่น
อภัยแจกก็ได้
จะให้พ่อบ้านแจกอีกรอบนึงก็ได้เนาะ
แม่แม่แม่
ให้สำหรับเด็กก่อนเด้อให้เด็กก่อนนะ
อ่าเด็กก่อนนะเด็กชำนี้แหละ
อืมอืมอืมเขาสิซื้อเอ่อสิซื้อมีเนาะ
เด็กชำนี้แหละ แม่
มีแจกให้พ่อบ้านแจกเด็กหน่อยอีกรอบนึงเนาะ
โอเค
เอาตามนั้นเนาะ อ่าเอาไปสองลังก่อน
ตะบุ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 เอ็ดเนอร์จำที่
อืมเบิดไอ้เนอแน่ เออไอ้เนอไอ้เนอไกล
เก้าสิบกับ ร้อยแปดสิบ
อืม
อืม
กา เป็น
แปดสิบหกแสนแสนสิบหกพัน
แสนแมนบ่
ได้ส่งเก้าสิบแปด
นับแมนบ่
Ngoài ăn lên trời
แสนแปด
แสนแปดสิบ แสนแปดสิบ
แสนแปดสิบ
อืมแสนแปดสิบ
แมนแหละแมนแสนแปดสิบ
แสนแปดสิบ
ครับเอ่อเราอยากได้ยาครับเราเราไข่บ่เป็นไข่บ่
ไทยระโอซารา
โอ้ไอ้ยานี่ก็ ยาไทยเนาะ
อืม
นะครับเพื่อนไข่ครับเราไข่เราอยากได้ยาขายได้ไรดีอ่ะ
มันซารา
สิบพัน
โอ้สิพันเนาะ โอ้สิพันเอ่อ
จะเป็น
แสนเก้า
ก็เซ็ตเอ่อเหลือสิพัน
อาแสนเก้า
เออ
เป็นแสนเก้า
รักโยมชวนหา
อืมอืมอืม
กูอย่าใช่เจ้าน้องแน่ขุนประกันตรามได้ประตาม
แม่ อืม
นะครับ มา นี่ไป นี่ครับให้ ไพวันแบกจักสิครบบ่ครบเนาะ เอออ้ายถ้าเกิดแจกเด็กบ่ครบนี่อ้ายมามาเอาอีกได้เด้อ
เลย
เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนเนาะ
จ้าจ้า เออ
เบิ่งครับเด็กหน่อยครับ เด็กหน่อยแตกขึ้นโลดครับเพื่อน
ไม่กล้าไม่กู้
เบิ่งครับ เด็กหน่อยดีใจครับแตกขึ้นหึ่นเลย โอ้ยเด็กหน่อยบ้านเจ้านี่หลายคักเนาะไพวันเนาะ บรรยากาศครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันเด้อเพื่อนเด้อ เอ่อตอนแรกเขาคิดว่าสิแจกแค่ขนมเนาะ แต่มันได้แค่ขนมนะ ขนมนิดเดียวนะก้อนหนึงนะขนมโอ้เลยแจกมาม่าให้เด็กหน่อยเอาไปไปต้มกินดีกว่านะ นี่ครับมาม่าสองลังไปให้เด็กหน่อยต้มกินเดี๋ยวให้พ่อบ้านแจกคือเก่าครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาสื่อสารกับเด็กหน่อยบ่เข้าใจคือเก่า
แม่
แม่นบ่ อ่าเขาบอกกับเด็กหน่อยบ่เข้าใจคือเก่า เดี๋ยวเราก็ให้พ่อบ้าน แจกอีกเทื่อนึง แล้วก็จะไป กินข้าวเนาะเพื่อนพ่อบ้านเนาะไปเจด้วยเพิ่นว่า
แม่นแหละ
พ่อบ้าน เขาให้นายบ้านแจกมาม่าให้เด็กหน่อยอีกคนละหอก่อนเนี่ยนะ
เนี่ยออนไหม
อันนี้ให้พ่อให้นายบ้านเด้ออันนี้นะ
เฮ้ยเจอตะปอนเลิกกันตะปอน
อ่า เดี๋ยวเด้อ
เอาตะเกียบนี่เอาตะแคมเนี่ย พอเอา
<laughs>
เนี่ยตะปอนเนี่ยตะปอน ปอนเนี่ย
อืม
เจอเลิกจะอัพแย่เต้นเลยเชื่อแม่ ช่วยราคาราคาตุนเอาเอา บนกินแล้วอะไรก็บนน่ะ
โอ้โหหมอน้อยนี่ได้กล้องครับได้กล้องมาเล่น
น่าน่าเอาตะคำมัน เนี่ยตะยาวหนึ่งอ่ะจ้า
นายบ้านเอาโบอยูครับ
ไม่ไม่ไม่ยอมไม่ ป่ะ
Bao năm mà
เนี่ย
là bà thì cái nó là bà
นายนายเอาละนายก็บังนาย
nó là là tao có ba là ba ba
อ่าเชื่อแม่
นายนายนายเอาเอาเล่นก่อนกันเลยเพื่อน
เดี๋ยว
มวยห้าเป้าห้ามวย เชื่อเอาไปไหน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวบน อ่า
โอ้เด็กหลายอีหลีครับเพื่อน
แล้วไม่บน
ยายน่ะไปยาย
บนเนี่ยเดี๋ยวน่าจะบน
น่ะก่อนคุณแม่นายเจ๊เลยนี่นายแต่
อ้าว แม่จ้า
เป็นละ
นายยอม
น่าก็ยังบนเก็บจ้าก็
เออยัง
เดี๋ยวเราน่ะ
มาอยู่ใช้น้ำมันชนะให้จ้า
ได้ได้จ้าเต้เต้
โอ้จ้าเด้
ๆ
เดี๋ยวเนี่ยอ่ะ เนี่ยมันมันมันเรือนี่สิสิให้
เรียกอะ
ให้ไป
เอ่อ เอ่อ
พูดแหละ
แบ่งให้พ่อบ้านครึ่งหนึงแล้วอีกครึ่งหนึงเอาไปให้อ้ายเจ้าก็ได้ทางเพื่อนให้เขาเข้ามาเข้ามาผม
เดี๋ยวออนออนออนมาเลยกับ
ไป
กับอาก็เนี่ยออน
เออ
เชื่อเชื่อđâu vậy nè mama
เราเยี่ยมขั้นไปย้อนเติมได้ไหนเชียว อันก็เบิ้ลอันก็เบิ้ลเชียวเช้าฮัน
เออ เออ
อันก็บาทบาทแต่เมื่อย้อนนั้นได้อันอันเยอะเลยกี่บาท
แน่
ไหนเลยกูเลยเลยช่วย
เออ
มันก็เดินแน่ในจุดเจ๊ย้อน ใครก็ใครย้อนแล้วก็เดาเลยเชีย
แน่น่ะเจ๊
<laughs> บรรยากาศครับ อ่ะเล็กหน่อยได้กินมาม่า เออเขาลืมกระเป๋าเอากระเป๋าให้
อ้าวกระเป๋าอยู่ใส่
กระเป๋าผ้าอยู่ในร้านค้าค้าอายเรา
อันนี้
เออ นี่ครับเพื่อนเพื่อนสีสิมีแบบนี้ทุกหลังเลยเห็นบ่ เห็นบ่ครับสิกันงัวกันคุ้ยเขาเนาะมันเขาบ่ได้มันเป็นน้ำมีแต่น้ำเนาะ เพิ่นจะปลูกแบบนี้เบิดเลยเห็นบ่ เนาะพ่อบ้านปลูกไว้กันกันงัวกันคุ้ยเขาเนาะพ่อบ้านเนาะ โอ้ผักครับโอ้ผักงามแท้ โอ้ผัก เบิ่งครับเห็นบ่ ผัก ส่วนมากเพิ่นปลูกผักไว้กินเองแถวนี้เนาะ
ผักกาด
โอ้ยางสวยเลย โอ้มึงเนี่ยมีแต่ไม่มีแต่มีแต่แพะมีแต่แบะเต็มกระดานเพื่อนพ่อบ้าน <laughs> สุดยอดเลยบรรยากาศ